สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ผสมน้ำยา ซักผ้ากลิ่น Downy นะ ตอนนี้เป็นหัวเชื้อ ผมสั่งซื้อมาจากใน Shopee นะ ในราคารวมส่ง 185 บาท อันนี้ผสมได้ ทั้งหมด 7 ลิตร ทำง่ายๆครับ ยุคประหยัด ยุคโควิด นะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเรา ประหยัดได้เราต้องประหยัด ผม ทำรอบที่2แล้วรอบแรกผมทำไปได้7 ลิตรก็เอาไปลองให้ แม่บ้านแล้วก็ เพื่อนๆที่ออฟฟิศลองใช้ดู ก็กลิ่นหอมตอนนี้มีคนสนใจหลายคนครับ ประหยัด กลิ่น Downy เลยครับ ลงทุน185 บาท เราสามารถมี น้ำยาซักผ้ากลิ่น Downy ทั้งหมด 7 ลิตรก็ใช้ ไปเยอะได้นานครับตอนนี้ผมทำไว้รอบที่แล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นสีฟ้า เป็นเขาเรียกว่าชนิดที่ว่า heavy duty นะมันก็คือ คราบสกปรก อย่างหนักครับ มันมี2กลิ่น2สีสีชมพู เขาบอกว่ามันค่อนข้างหอมมากๆแต่ผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ผมสั่งซื้อมา ให้น้องที่ออฟฟิศคนละเขาอยากได้แบบสีชมพู ผมก็ ทำละ ซื้อมาละวันนี้ของเพิ่งถึงวันนี้ อันดับแรกเราก็เท หัวเชื้อของอันนี้เป็นแบบกึ่งสำเร็จรูปนะ เพราะว่า มันมาเป็นเจลเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวเหมือนอะไรนะ เหนียวมาก เป็นเจลเหนียว เราก็ ขั้นต้น ตอนนี้ผมมีน้ำเปล่า 6 ลิตร ขั้นต้นผมจะใส่น้ำเปล่าแค่ประมาณลิตรครึ่ง เพื่อกวน ให้มันเข้ากัน 1 ลิตรครึ่งครับน้ำ1 ลิตรครึ่ง น้ำเปล่านะน้ำประปาไม่ใช่น้ำตาสิงนะ <laughs> น้ำตาสิงมาทำคงไม่คุ้มครับแพงครับ แพ็คหนึ่ง50 กว่าบาท ตอนนี้ผม ผสมไปแล้ว ตามนี้ครับ ก็คนประมาณสัก น่าจะครึ่งชั่วโมงนะผมรอบที่แล้วผมทำไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็เริ่ม เข้ากัน ก็นั่งจิบไป ดีกว่าอยู่เปล่าๆครับนะ ตอนนี้ ยุคโควิดก็ทำเองหลายอย่าง จุลินทรีย์เกี่ยวกับการเกษตรในไร่ในสวนก็หลายอย่างที่ผมทำไว้ ก็ ให้น้องๆเพื่อนๆเห็น ก็หลายคนก็สนใจอยู่ แต่วันนี้จะทำ น้ำยาซักผ้าสูตรประหยัด ลงทุน คือราคาหัวเชื้อเนี่ยมันถุงละ125 บาท น้ำหนัก1 กิโลกรัมเนี่ยค่าส่งเคอรี่เขา ทางร้านเขาคิดค่า packing ค่าอะไรด้วยก็รวมแล้ว60 บาท60 บาทก็สม เหตุสมผลนะเพราะว่าเราเวลาเรา จะไปหาของซื้อของตลาดแล้วเราขับรถไปเนี่ย ต้องเสียเวลา เสียค่าน้ำมันอะไรเนี่ยมัน จิปาถะมันหลากหลาย ทุกวันนี้ผมก็เลย หันมา ใช้ชีวิตกับ ของออนไลน์ ซะส่วนใหญ่ แต่ไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะผมใช้ชีวิตซื้อของออนไลน์ มาร่วม10 ปีแล้วตั้งแต่เริ่มมี การค้าขายออนไลน์ ตั้งแต่ผมทำงานอยู่ ออฟชอร์กลางทะเลแล้ว หลายๆอย่างก็ ซื้อออนไลน์เพราะว่าเราไม่มีเวลาไป เดินช้อปปิ้ง และอีกอย่าง ตัวผมเองก็ไม่ค่อยชอบเดินไปพบปะผู้คนเยอะๆยิ่งมายุคโควิดด้วย ก็ มันทำให้เราต้องระมัดระวัง การพบปะผู้คนเยอะแยะ ยิ่งในตลาดนัดเอ่ยตลาดสดเอ่ย ค่อนข้างอันตรายนะ ผมก็เลยใช้ชีวิตอยู่ห้องเหมือนคน ไม่อยากออกไปไหนก็เหมือนกักตัวไปโดยปริยาย ขนาดเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันอยู่ห่างกันกิโลเดียวยังไม่มีเวลาไปหากันเลย เพราะว่า โควิดนะ น้องโควิดมากัน วันนี้มันมาละลอกสองละละลอกสองละลอกใหม่อ่ะทาง รัฐบาลบอกว่าไม่ใช่ละลอกสองเป็นละลอกใหม่ ละลอกใหม่ จริงๆละลอกใหม่เนี่ยมันระบุไม่ได้ว่ามันครั้งที่เท่าไหร่แต่ถ้าไประลอกสองก็รู้ว่าเพิ่งระบาดครั้งที่สอง แต่ไม่รู้เขาเอาอะไรคิดว่าเป็นระลอกใหม่ ระลอกใหม่มันอาจจะเป็นครั้งที่20ก็ได้ ซึ่ง ถ้าเรา ระมัดระวังตัวดีๆดูแลตัวเองร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ออกกำลังกาย ออกจากบ้านล้างมือ ใส่แมสอะไรเนี่ย หลีกเลี่ยงจุดเสี่ยงเราก็ผมว่าชีวิตมันน่าจะดำรงชีพอยู่ได้ เมื่อก่อนผมกลัวนะโควิด ตอนนี้ผมรู้แล้วเราเป็นคนไทยอยู่เมืองไทยติดโควิดก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าเมืองไทยยาดีมากรักษาดีมาก มีประเทศเดียวในโลกนะ ที่กักตัวอยู่ในโรงแรมชั้นหนึ่ง <laughs> คนติดโควิดแม่นอยู่โคตรสบายเลย <laughs> ไอ้คนที่ไม่ติดโควิดนอนข้างถนน เนี่ยตอนนี้ เริ่มเข้ากันดีแล้วครับเริ่มเข้ากันดี นะ คงใช้เวลาไม่นานเพราะวันแรกที่ผมทำผมคงไม่มีความชำนาญ แต่วันเนี้ย ผมว่าผมเริ่มรู้แล้วไงว่า มันหอมมากนะหอมจริงๆ ผมซื้อ จากห้างนะยี่ห้อแบรนด์เนมแบรนด์ดังๆเจ้าต้นตำรับของประเทศไทยพูดได้เลย Bleach Excel เนี่ย มันหอมแต่มันก็แพง ยิ่งไปเจอของยี่ห้อ Downy ยิ่งโคตรจะแพง ผมก็ไม่รู้ว่าผมเสื้อผ้าผมก็เป็นเสื้อผ้าทำงานมันก็คงไม่ต้องใช้ น้ำยาซักผ้าที่มัน หอมเลิศหรูเลยขนาดนั้น เนี่ยเข้ากันละเริ่มเข้ากันดีแล้วแต่ว่ายังมีเป็นก้อนนิดๆแต่เป็นก้อนไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าจากที่ทำมาครั้งที่แล้ว พอเราเติมน้ำเข้าไปครบ6 ลิตรแล้วเนี่ยเราก็จะได้ รวมน้ำรวมเจลที่เป็นหัวเชื้ออีก1 ลิตร1 ลิตรเท่ากับ1 กิโล1 กิโลเท่ากับ1 ลิตรเนี่ยก็ได้เป็น7 ลิตรตามที่เขาโฆษณา มันก็โอเคนะ ซักผ้าก็หอมสะอาดสะอ้าน ลูกสาวเมื่อก่อนใช้ ยี่ห้อดัง พอมาเจอที่ผมผสมให้เขาก็ไม่ใช้เลยเขาใช้ที่ผมผสมเอง ผมเอาไปให้แม่บ้านที่พักที่ใต้ลองขวด1 ลิตรครึ่ง ว่าลองดูที่เนี่ยน้ำยากลิ่น Downy จะชอบไหมเพราะปกติเขาจะชอบใช้กับ อะไรนะ เป็นผงซักฟอกนะคนโบราณนะ <laughs> เขาก็จะฝังเขาไม่ชอบใช้ เป็นน้ำยา ผมเอาไปฝากเขาเขาก็ทำเฉยๆเขาทำเป็นไม่สนใจ แต่พอผมกลับมาได้สักอาทิตย์หนึ่ง เขาโทรมาบอกว่ามารอบหน้าเอาน้ำยาซักผ้ามาด้วยนะ <laughs> นะแสดงว่าไอ้มันใช้ได้นะเนี่ย สูตรเนี่ย ตอนนี้วันนี้มันเป็นน้ำยาซักผ้า แต่ที่ผมซื้อให้น้องเขา ที่ออฟฟิศเนี่ย <coughs> เขาสั่งเป็นสีชมพูซึ่งเขาบอกว่าหอมมาก สรรพคุณร้านค้าแกบอกว่าหอมมาก เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เอาไปให้น้องมันผสม แล้วก็อาจจะแบ่งแชร์กันใช้เพราะว่าผมก็ใส่ขวด600 มิลลิลิตรไปให้น้องเขาลองดู มันโอเคอ่ะ ผม ตอนนี้ผมกำลังจะต่อยอดไปถึงพวกน้ำยาล้างจาน แล้วก็จะทำแล้วก็จะใส่พวก ลูกมะกรูดน้ำมะกรูดอะไรเงี้ยมันจะได้หอมๆเป็นกลิ่นธรรมชาติเหมือนยี่ห้อดังอะนะ แล้วก็ ไอ้ ยาสระผม นะเดี๋ยวผมกำลัง สอบหาแหล่งดอกอัญชันนะไม่รู้จะไปหาที่ไหนได้ เดี๋ยวผมว่าผมจะลองหา ตอนนี้ ผมใช้เวลาประมาณสักไม่ถึง10 นาทีเนี่ยตอนนี้มัน เริ่ม เข้ากันแล้วผมจะเติมน้ำนะเติมน้ำไปอีกเมื่อกี้เติมไปแล้ว1 ลิตรครึ่ง ตอนนี้ผมจะเติมน้ำให้หมดครบ6 ลิตรเลย เนี่ยผมเติมละ6 ลิตร นี่ขวดที่2ก็เป็นน้ำ3 ลิตร นะ3 ลิตร 3 ลิตรละ3 ลิตรอ้าวอ๋อ4 ลิตรครึ่งนะ4 ลิตรครึ่งดูดิ ดูที่มันจะออกมา สวยแน่นอนครับ สวยแน่นอน4 ลิตรครึ่ง อีกขวดหนึ่งครับขวดที่3ขวด4ที่แล้ว ตอนนี้เป็น6 ลิตรตามสูตร ทางที่ทางผู้ขายนะผู้ขายเขา แนะนำมาว่าโอเค ตอนเนี้ยผมมีน้ำยาซักผ้ากลิ่น Downy อยู่เนี่ยในกำมังเนี่ย รวมกับ หัวเชื้อ1 ลิตร ตอนนี้ผมมีแล้ว7 ลิตร นี่ครับ ตอนนี้ผมนั่งคนเดียวนะผมนั่งจิบอยู่ก็ไม่มีใครถ่ายให้ก็ใช้ กิมบอลเป็นตัวถ่าย ก็เดี๋ยว ตอนนี้ดูครับ นี่ครับน้ำสวยมากครับเนี่ย ฮะมีจิบกันนิดหน่อยไหม มีแก้ว ไม่บอกยี่ห้ออะไร ผมจิบน้ำอะไรก็ไม่มีใครรู้เพราะเขาห้ามเอาเครื่องดื่ม อะไรลง สื่อ ตอนนี้โอ้สวยมากเลยครับ สวยมาก สีออก ฟ้าอ่อนๆเหมือนจะฟ้าออกเขียวเขียวอ่อนๆอะไรเขียวเขียวอมฟ้าฟ้าอมเขียวไม่รู้ผมก็นะ บอกไม่ค่อยถูก เนี่ยเริ่มเข้ากันหมดแล้วเข้ากันดีมากแล้ว เนี่ยโอเคเข้ากันดีมากเลย เดี๋ยวผมจะเริ่ม เสร็จแล้วผมก็จะเริ่มกรอกใส่ขวดนะ เดี๋ยวผมไปเอาขวดน้ำที่ใส่ ของที่ผมใช้หมดแล้วก่อน เนี่ยดูผมใช้ไว้ผมใช้ไปเหลืออยู่หน่อยขวดนี้เดี๋ยวเติมไปเลยจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวไปเอาแก้ว เอาแก้วกาแฟอเมซอนนี่แหละนะของเหลือใช้ กรอก ก็ ง่ายๆ มีกลวย หนึ่งอัน เราก็ เอาแก้วกาแฟตัก ปื๊ดนะ เราก็ เติมเข้าไป นะ เราก็จะได้น้ำยาซักผ้า คุณภาพสูงครับผมทดลองใช้มาแล้วเดือนกว่าแล้ว ประหยัดไปได้เยอะมาก185 บาทโอ้ยล้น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  ล้นละล้น185 บาทใช้กันไปยาวๆครับ ไม่ต้องประหยัด ในคู่มือของยี่ห้อดังเขาบอกว่าให้ใช้2ฝาฝาเป็นแบบฝาแกลลอน ผมไม่ต้องตวงครับผมบีบใส่เลยบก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 บเลย ไม่ต้องกลัว เพราะว่า เราผลิตเอง ลดต้นทุนต้นทุนต่ำ ซักผ้าเช็ดเท้ายังใช้ Downy เลยนะห้องผมเนี่ยรู้เปล่า ผ้าขี้ริ้ว ซักด้วย Downy <laughs> กลิ่น Downy นะเราเพศก๊อปปี้ 3A อยู่แล้ว Triple A จะมีล้นบ้างนะเดี๋ยว ค่อยว่ากัน ขวดเก่า2ขวดได้ละ ตอนนี้ ขวดใหม่ มันจะได้4ขวด ขวดที่5จะ ได้แค่ลิตรเดียว ตามนั้น นะง่ายๆครับ อยู่ว่างๆเฉยๆก็ ดูหนังฟังเพลงไปเรื่อย เดี๋ยวผมจะลงไว้ใน YouTube นะ ถ้าเกิดว่า ในช่องบ้านไร่จิตใจตรง นะ ถ้าใครชอบ ถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำ หา สิ่งใหม่ๆมาแชร์กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ใน วงการ เกษตรวงการลูกจ้างนะวงการ ทำงาน บุคคลทั่วไปผมก็ อาชีพลูกจ้างตอนนี้ก็ทำสวนเริ่มจะไปทำสวนเกษตร ก็ ฝากติดตามกันหน่อยนะครับ บ้านไร่จิตใจตรง ใกล้ปีใหม่แล้วไม่รู้จะถูกล็อกดาวน์หรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวกลับไป ใส่ปุ๋ย พรวนดินทำระบบน้ำเพิ่มที่สวนหน่อยนะ เดี๋ยวพอดีได้ ส่งคลิปนี้ไปให้กับน้องๆที่เขาอยากรู้ด้วยว่าเขาสั่งฝากผมซื้อของแต่ว่าเขายังไม่ค่อยเข้าใจวิธีการทำ ผมว่ามันไม่ยากมันง่ายมาก มันไม่มีอะไรยาก สำหรับคนที่จะทำ ตอนนี้เราได้ไปละ6 ลิตรแล้วเนี่ย เหลือก้นกระมังนี่ก็น่าจะอีกประมาณลิตรหนึ่งนะ อีกลิตรหนึ่งก็เดี๋ยวก็ ออกมาก็เป็น น้ำยา อย่างดี นะ ผม รับประกันเลยครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ นะในแหล่งซื้อที่ว่าที่ผมซื้อเนี่ยร้านเนี่ยผมซื้อมาจาก Shopee เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้ ดำไปเลยครับ มันไม่ได้ใช้เฉพาะซักผ้าอย่างเดียวครับ ผมเอา ผสมน้ำจางๆแล้วก็ ถูพื้นห้องก็ หอมดีครับหอม ใช้ได้เลย ก็ เรียบร้อยครับจบกระบวนการ ได้แล้ว ประมาณ7 ลิตรตามที่เขาแจ้งมา ในคู่มือครับ เนี่ยผมได้แล้ว ประมาณ7 ลิตร โดยประมาณ7 ลิตร ก็ ถ้าชอบใจ มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับโอเคครับ วันนี้ขอ ลาไปก่อนไปนั่งจิบก่อนเดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่เดี๋ยวจะ เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ รับความรู้จากประโยชน์จากหลายๆสิ่งที่ผมทำนะ มีประโยชน์ก็ไม่อยากเก็บไว้คนเดียวก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไทยด้วยกันนะ สวัสดีครับ